คำเตือนคลิปต่อไปนี้เสียงรบกวนเยอะมาก
Mark.
มาก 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 นั่นแหละ แต่ถ้าทุกคนดูต่อเราก็ดีใจมากๆเลยนะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอ n นเต้คันไปเลยนะคะ ช่องนี้มีแต่ความสุขและวันนี้น้ำหวานจะทำ vlog ค่ะ
Morning อรุณสวัสดิ์เช้าตรู่เช้าแบบเช้ามาก เสียงยังแบบขึ้นจมูกตรงนี้และตรงนี้ยังไม่ค่อยเคลียร์เลย ดังภาษิตที่เขาว่านกที่ตื่นเช้าคือนกที่นอนไม่พอ รู้สึกถึงความแบบเหนื่อยล้าที่ใต้ตา วันนี้ vlog แต่งร้าน All About Cocco สาขาพิษณุโลก ก็เป็นร้านที่คุณป้านะคะ ไปซื้อแฟรนไชส์เข้ามา ตัวร้านเนี่ยเราจะขายไอศครีมกะทิมะพร้าวค่ะ ก็คือกะทิมะพร้าวเออกะทิอะแล้วก็มีแบบมะพร้าวอ่อนอะ กำไรตอนนี้นะ 10%ก็จะตัดให้กับเป็นการกุศลโบสถ์ที่อยู่ตามชายขอบเขาก็จะส่งโปรเจกต์มาแล้วเราก็จะตัดอย่างน้อย 10%ให้เขาไป ที่ใช้คำว่าอย่างน้อยคือณตอนนี้ธุรกิจมันเพิ่งเริ่มอะค่ะ สมมติว่าเราตัดต้นทุนไปแล้วใช่ไหมคะ อาจจะไม่มีค่าคนอะไรเงี้ยเพราะนี่ก็คือไม่ได้จ้างใครที่บ้านทำกันเอง เงินบางส่วนเนี่ยต้องเก็บเอาไว้เผื่อจะขยาย เช่นอาจต้องมีซ่อมแซมจุกจิก ถ้ามันแบบกิจการมันดีขึ้นอาจต้องเอาเงินมาเพื่อขยายกิจการไหมเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถจะเอากำไรทั้งหมดไปทำการกุศลได้ เรียกได้ว่า basically 10%ก่อน การแต่งร้านรอบนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นไอศครีมมะพร้าวค่ะพอเป็น coconut อะไรเงี้ยน้ำหวานก็คิดถึงชายทะเล มันก็จะเป็นแนวแบบ beach vibe ด้วยงบประมาณที่แบบ น้อยมากแบบ <laughs> ไม่มีตังค์แล้ว แล้วก็ค่อยๆ แต่งไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย อย่างน้อยก็คือให้มันดูมีอะไรอะไรมากกว่าของที่ทาง franchisers เขาส่งมา ด้วยการแต่งน้อยๆ ของน้องหวานเนี่ย ก็คิดว่าน่าจะมาช่วยให้เป็นไอเดียกับน้องๆที่กำลังอยู่หอ อุปกรณ์หลักของเราจะเป็นผ้าดิบสีอะคริลิกที่น้องหวานมีอยู่แล้ว By the way ทุกครั้งที่ใส่แว่นตัวนี้มักจะมีคนถามนะคะ อันนี้คือ Ray-Ban Light Force นะคะ รุ่น Light Force ตรงนี้ เขาอะออกแบบอันเนี้ยมาด้วยเหมือนเป็นวัสดุที่มันจะเบากว่า ก็จะทำให้มันไม่กดดั้งโปรดดูแมวงง1 EA ดูน้องงงมาก พี่หวานคะมันคืออะไร ทำไมมันยังไงแล้วยังไง
แล้วตอนนี้นะคะก็ถึงที่ร้านแล้ว
ตอนเซตที่ซื้อแฟรนไชส์เขาก็จะมีตู้ใส่ไอติม 4 ตู้ ตู้แช่ 1 ตู้นะคะ ตู้เย็นนั้นซื้อเองเคาน์เตอร์นะคะ แล้วนั่นคือคุณแม่ ไม่ได้ซื้อคุณแม่มานะคะแล้วก็จะมี <laughs> ที่ใส่ท็อปปิ้งแบบนี้มันก็จะวางตรงนี้สวยมาก แล้วมีนี่ด้วยสกู๊ปตักไอศครีมนะคะ เขาก็จะแถมนี้มาให้ด้วย ป้ายไอโปรโมทร้าน แล้วก็เป็นอย่างนี้ใหญ่ๆ ในนี้ทั้งหมดก็คือของที่แบบสต็อกอย่างรกนะคะ มียูนิฟอร์มมาให้เราด้วยนะ นี่น่ารักมาก มันเป็นผ้ากันเปื้อนที่พอผูกแล้วมันจะคล้ายๆกระโปรงอะค่ะ แล้วก็หมวกของเขานะคะ เอาแล้วโคโค่แล้วก็เสื้อพนักงานแบบนี้ อันนี้คืออุปกรณ์ที่เราจะมาใช้แต่งร้านวันนี้นะคะ including here นี่อยู่ในนี้เยอะแยะมากมาย นี่คือจุดที่น้ำหวานกะว่าจะมาตกแต่งนะ มันโล่งไปอ่ะคุณก็รู้จักเราอ่ะ มันโล่งอ่ะ ก็กะจะเป็นริ้วๆคล้ายๆริบบิ้นลงมานะริบบิ้นเนี้ยจะเป็นแบบผ้าดิบให้มันล้อมกรอบโลโก้คำว่าโคโค่เอาไว้ ให้ดูว่าผ้าดิบมันจะมี2สีพวกผ้าดิบอย่างนี้นะคะไปซื้อที่ร้านขายผ้าจะถูกมากเลยอันนี้ก็คือเมตรละประมาณ30 บาทถึงบอกว่างบเรามี ถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือหน้ากว้าง90 เซนแต่ถ้าเป็นผืนอันนี้จะหน้ากว้าง120 เซน ไซส์ของริบบิ้นของเราก็คือจะแบบ random อาจจะเท่านี้บ้างกว้างกว่านี้บ้างอะไรอย่างนี้นะเวลาตัดผ้าค่ะอาจจะแบบไม่ต้องเนียบมากคือเราวัดด้านนี้แล้วเราก็กระทุ้งกระทุ้งให้น้องแบบพับมันเท่ากันไหมนะอย่างนี้แล้วเราก็ตัดชุดๆผ้ามันค่อนข้างแข็งอย่างนี้ก็เลยคนเดียวได้ เดี๋ยวจะให้หน้ากว้างเท่ากันอีกสักอันหนึ่งนะ นี่จะทำให้มันไซส์เล็กลงมานะคะ กรรไกรที่ใช้ตัดผ้านะคะควรเป็นกรรไกรพิเศษสำหรับการตัดผ้าแต่อันนี้น้ำหวานใช้ตัวนี้ของตราช้างที่มันเป็นแบบตัดได้ทุกอย่างตอนนี้นะคะเราก็ได้น้องมา10 ชิ้นแล้ว paint น้องอย่างเดิมนะคะสีอะคริลิกให้ดูกล่องอีกทีจริงๆทำบนฟิวเจอร์บอร์ดเพราะว่ามันน่าจะทะลุแหละน้องเล็กนี่เดี๋ยวน้ำหวานจะทำเป็นแบบ marble เบาๆ franchiser เขาบอกน้ำหวานว่าไม่ได้มีสีกำหนดมากมายแต่เน้นเป็นแบบพาสเทลบีบน้องไปเลยจ้ะ พวกขอบเดี๋ยวมาตามเก็บทีหลัง ตอนนี้คือให้แบบภาพรวมให้มันไปก่อนสีน่ารักมาก น้ำหวานจะเป็นทาสรักเรเนซองส์รุ่นพาสเทลตลอดไป คือมันไม่ต้องผสมแล้วว่าสีมันแบบน่ารักด้วยตัวมันเอง ผสมน้ำนิดนึงนะคะ ให้มันแบบ flow ง่ายๆ จะเห็นว่าตรงนี้มันมีรอยเลอะๆของพวกสีนะคะ ซึ่งมันก็เกิดจากที่มันซึมไปจากเนื้อผ้าแหละ เสยน้องมานะคะ เสยน้องมานะคะ ระบายทับกลับไปตามขอบ เรียบร้อย1ผืนจิ๋วหลิว อันที่สองนะคะน้ำหวานจะทำเป็น stripes นะคะโทนเขียวๆเหลืองๆ จริงๆ ถ้าต้องการ stripes ดีๆอะค่ะ เราต้องเอาเทปมากั้น แต่ว่า <laughs> ก็ขี้เกียจ <laughs> อันนี้เว้นเยอะหน่อยเดี๋ยวน้ำหวานกะว่าจะมีเส้นเล็กอีกเส้นหนึ่งตรงนี้นะคะ ตรงนี้ที่เราเว้นเอาไว้นะคะน้ำหวานจะใช้สี cool gray ในการแบบทำเป็นเส้นเล็ก
อันนี้นะคะ
เดี๋ยวน้ำหวานจะทำเป็นลาย arch สังเกตว่าน้ำหวานแทบไม่ล้างแปรงเลยนะคะ แค่แตะน้ำให้มันนั่น เพราะว่าเนี่ยเห็นป่ะจะมีสีผสมของจากข้างล่างขึ้นมา น้ำหวานรู้สึกมันเท่ดี อันนี้เป็นตัวผ้าดิบสีอ่อนกว่านะ จะทำเป็นทาทั้งผืนนะ แล้วเป็นสีโทนเย็นๆ นี่ได้แล้วสีเหมือนลูกโลกเลย ลูกโลกจำลองอะไรเงี้ย มาเราจะทำเป็นเส้นตรงๆ เป็น stripe แบบด้านรูปตามความยาวของริบบิ้นเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ได้น้องธงมาแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเตรียมตัวเอาติดขึ้นกับตัวเคาน์เตอร์ค่ะ
A few inches later.
เราก็จะได้เคาน์เตอร์แบบ beach vibe อย่างนี้นะคะแทนแทนแทนดูแบบ aloha aloha
Day 2.
Morning day 2 วันนี้น้ำหวานได้เรียนรู้ว่านกที่ตื่นเช้าคือนกที่ยังไม่ได้นอนเฮ้ด้วยด้วยคือไอ้ที่เราหมดเนี่ยมันไม่เกี่ยวข้องกับการจัดร้านเลยนะคะ มันเกี่ยวข้องกับคำนวณต้นทุนร้านไอศครีมเนี่ยค่ะ มันเป็นแฟรนไชส์นะคะ ซึ่งสาขาแม่ก็คือดูแลดีมากคิดทุกอย่างมาให้เขาจะไม่คิดอะไรมากเลย แต่สาขาแม่เขาไม่ได้ทำ food delivery service อะค่ะฉะนั้นน้ำหวานต้องมานั่งคำนวณต้นทุนใหม่เอง โอเค มันต้องขาดทุนกำไรแน่นอนนะคะ เพราะว่าทางเขาก็จะตัดไปประมาณปกติคือ 30% แล้วก็VAT อีก 7%เพราะฉะนั้นน้ำหวานก็ต้องคิดให้ที่เนี่ยมันไม่ได้เข้าเนื้อ เพราะยังไงก็ตามมันไม่ใช่แค่เรื่องกำไรของเรา แต่ว่าเงินที่เราเป็นกำไรนั้นเราจะต้องเตรียมตัวเอาไปคืนสู่สังคมทำงานการกุศลอะไรแบบนี้นะคะหม่ามี้อ่ะเขาก็บอกว่าน้ำหวานถ้าหนูจะคิดให้เราได้เดียวก็ไม่ได้ เราต้องคิดให้ลูกค้าคุ้มด้วย คือข้าพเจ้าก็เลยแบบโอเคโอเคโอเค การคิดครั้งนี้คือร้านต้องไม่ขาดทุน ลูกค้าต้องได้กำไร กำไรที่เราได้นี้มาในที่ร้านต้องเอาไปช่วยเหลือสังคมให้ได้ คิดทุกภาคส่วนแล้วน้ำหวานจะนอนตอนไหนคะ เพราะว่าเมื่อวานอ่ะหลังจากน้ำหวานจัดนี่เสร็จน้ำหวานมีสอนต่อตอนเย็นจนถึงแบบมืดเลย แล้วก็หลังจากมืดแล้วก็มานั่งคิด อัปเดตจากเมื่อวานนะคะ หลังจากแต่งอันนี้ไปก็เพิ่มอันนี้มาด้วยนะคะ น้อง washi tape อย่างนี้ วันนี้ที่ตั้งใจจะทำอย่างแรกคือกระดานดำนะคะ มาเขียนราคาเมนูทั้งหลาย และตรงนี้นะทำให้เป็นสีหวานๆ ให้มันเข้ากับส่วนนี้เป็น wallpaper อันนี้นะคะปะฐานไปซะ เราไม่ได้ให้ตรงนี้มีเมนู เราจะมีเมนูตั้งตรงนี้ แต่ไม่ใช่ตรงนี้คือระยะมันไม่ได้ระยะตรงนี้มาถึงตรงนี้ ถ้าจะอ่านเมนูตรงนี้คือเราต้องก้มฮึบอย่างนี้ซึ่งมันก็แปลกๆไง ก็นั่นแหละค่ะ ก็ตัดสินใจว่าทำ2จุดเป็นหลักๆนะคะ วันนี้ค่ะ แล้วถ้ามีเวลาเหลือตรงนี้กระจกอันนี้นะคะ คือแสงแดดที่มันสาดส่องเข้ามาเนี่ย มันส่องแบบพุ่งฟึบ แล้วทะแยงมุมทะแยงมุมทะแยงมุมเข้าตรงนี้ก็ไม่ไหวปะคือทุกวันนี้น้ำหวานตีเทนนิสตอนเช้ามือน้ำหวานก็ด่างอย่างนี้แล้วนะคะ ถ้าอันนี้น่าจะแบบด่างทั้งตัว คิดว่าจะแปะสติกเกอร์กระจกที่มันเป็นขุ่นๆนะคะ เพื่อให้อย่างน้อย soft แสงนิดนึง คือน้องแผ่นกระดานที่ซื้อมาจากร้าน Mr. DIY นะคะ อันนี้อยู่ที่ราคา 59 บาท ตอนแรกกะว่าจะใช้สีชอล์กน้ำในการเขียนเมนู แต่ว่าที่มีอยู่อะค่ะ มันแห้ง <laughs> น้ำหวานมีพอสคานะคะ ที่คิดว่าน่าจะใช้แทนกันได้ แผนที่จะไว้นะคะ ให้เลือก size ก็เลือก flavor เขียนไปก่อนนะคะ อยากให้ตัวอักษรมันดูอารมณ์ดี ถ้าทุกคนเคยเห็นที่น้ำหว หวานทำเป็นเมนูให้กับร้านของเพื่อนคุณแม่แต่อันนั้นก็จะดูแบบไฮโซโก้เก๋เพราะว่า vibe ของร้านมันเป็นแนวไฮโซไฮโซอะไรเงี้ยอันนี้น้ำหวานรู้สึกว่ามันเป็นแบบ vibe แบบน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวรอให้มันแห้งจัดๆค่อยลง layer 2แบบอาจจะใช้สีเข้มตัดบ้างไซส์ที่เรามีเราจะมี cone cup แล้วก็ box ลบได้นะจ๊ะเอาใหม่ตั้งสติ โคนใหญ่นะคะเขาจะไซส์ที่ 80 กรัม เห็นไหมมันไกลกว่ากันมาก ราคา 49 บาท คุ้มกว่าค่ะ คุ้มกว่าจัดๆเลย เพียงแต่มาม่าบอกว่าเผื่อว่าแบบเด็กน้อยกำตัง 20 ได้กินได้ไซส์เนี้ยไม่มีในสาขาอื่นนะคะมาม่าเขาขอพิเศษตอนที่เซ็นสัญญาถัดมาเรามีถ้วยค่ะถ้วย มันเริ่มร่วงต่อไปต้องเสยขึ้นไป สุดท้ายนะคะเป็นแบบ box นะคะ สาขาแม่จะเป็นกล่องใหญ่ 480 กรัมคือเกือบครึ่งโลเลย อันนั้นคือ 250 บาท แต่เราจะซอยมันเป็นไซส์เล็กลงมาด้วยนะวันนี้บอกว่าอยากให้มันมีเล็กบ้างนะลูก คนก็จะได้ตัดสินใจง่ายขึ้นในการซื้อ small นะคะ เฮ้ย มันเบี้ยวแบบไปไหมอ่ะ something like this ก็ไซส์ใหญ่นะคะ แบบกล่องเนี้ยค่ะ มันจะคุ้มไปอีกเพราะว่ามันมีท็อปปิ้งฟรีนะคะ box ใหญ่ๆใส่ให้เลยแม่หยิบให้ดูท็อปปิ้งใส่เยอะขนาดเนี้ยฟรีสำหรับ large ค่ะ แล้วท็อปปิ้งของน้ำหวานไม่ใช่ท็อปปิ้งธรรมดานะถั่วลิสงก็มีแต่แบบถั่วลิสงต้องไซส์ใหญ่ด้วยนะ ไม่ใช่แบบไซส์เล็กๆบุบๆไม่ใช่ไม่ใช่คือเขากำหนดไซส์เลยค่ะ แล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วก็พวกของที่เป็นของเชื่อมทั้งหลายค่ะเขาก็จะกำหนดคุณภาพมาให้มันดีเลิศและใส่เต็มเนี้ยพร้อมกับไอศครีมเกือบครึ่งโลอ่ะ250 บาทคือน้ำหวานว่าคุ้มนะคุณอาจจะคิดว่าเอ้ยเราเคยกินไอติมกะทิแบบปั่นๆหน้าบ้านใช่ปะอันนั้นคือสกู๊ปแค่นี้ค่ะน้ำหวานชั่งแล้วอันนั้นเป็นหลักแบบ10 กว่ากรัม ก็เล็กกว่าอันนี้ซะด้วยซ้ำกลับมาที่ข้างบนนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะไปต่อด้านล่างแจ่มแววขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะเหลืองมันจะมีสองเหลืองนะ อันนี้เหลืองจากกรอบพาสเทลนะคะ อันนี้แบบเหลืองแบบเหลือง ตรงนี้น้ำหวานว่าน้ำหวานจะทำเป็นเหมือน calligraphy ยาวๆค่ะ รสชาตินะคะ ตอนนี้มันมีอยู่กะทิกะทิสดเนื้อมะพร้าวกะทิสดรวมมิตรแล้วจะมีมะพร้าวเกล็ดหิมะ แต่ว่าในอนาคตนะคะเดี๋ยวขาย batch นี้ให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวจะมีอะโวคาโดเข้ามาด้วยนะคะน้ำหวานชิมแล้ว แต่ได้ชิมนิดเดียวแบบนิดจริงๆ เพราะน้ำหวานเป็น fruit latex syndrome ค่ะ คือคนแพ้พวกยางในผลไม้ค่ะ แล้วอะโวคาโดเป็นหนึ่งในผลไม้ที่มี fruit latex เยอะมากนะคะ ก็เลยได้ชิมนิดนึง แต่เท่าที่ชิมก็คือติดใจมาก คือมันมีความหอมหอมๆเขียวๆแบบอะโวคาโดแล้วก็มีเนื้อมะพร้าวอ่อนข้างใน แต่ไม่ได้สั่งมานี้เพราะว่า starter kit ของร้านแฟรนไชส์อะค่ะ มันไม่ได้มีอะโวคาโด So first one is กะทิ กะทิ สด มะพร้าว กะทิ รวมมิตร
내가 고민해.
เรียบร้อยแบบนี้ เอ้ย ตายแล้วสไตล์มันโดน จริงๆมีอีกอันหนึ่งที่อยากจะทำป้ายห้อยเมนูไว้ตรงนี้นะคะ คล้ายๆเป็นป้ายไม้อะห้อยฟุบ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 จะได้เห็น rate ราคา แต่ถ้าแปะเมนูจริงๆอีเสาเนี้ยทุกครั้งที่เปิดร้านนะต้องถอดออกก็จะเป็น The Hulk อีกรอบนึงนะคะ คือบอกเลยว่าน้องไอติมนะคะ1เบ้าเนี่ย27 โล ใหญ่ปานนี้ 27 โล ต้องยกน้องมาไว้ในตู้ไอติมอันนี้พังเพราะว่าถ้าน้องอยู่แต่ในอันนั้นต่อให้เป็นนักกล้ามก็ไม่สามารถจะขูดน้องขึ้นมาได้นะ คือแข็งแบบฟอสซิลอะเก่าคือมันไม่ง่ายเลยนะคะ ในการจะขายไอติมนะคะ ต้องฝึกหัดเป็นนักกล้าม ถัดมาเราจะแปะเคาน์เตอร์ตรงฐานนะคะ ให้สีมันเข้ากันกับที่เหลือส่วนนี้ สิ่งที่คุณต้องใช้นอกจากตัวนี้นะคะ คือประมาณอย่างเงี้ยซื้อมาใหม่ที่ Mr. DIY นะ อันนี้ 9 บาทเอง Actually มันเป็น painting tools นะคะ ผนังอะเหมือนเป็นสีปัดแป๊บแป๊บแป๊บอย่างเงี้ยคือใช้สิ่งนี้ น้ำหวานเสียดายมากเลยที่น้ำหวานต้องปิดทับคำว่า all about Cocco อันนี้ออก อยากให้มีโลโก้อยู่ด้วย เดี๋ยวขอลองดูก่อนว่าน้ำหวานสามารถแคะโลโก้ออกมาล้วนๆได้ไหม เฮ้ย ค่อยๆ ออกมาแต่ดึงแรงก็ไม่ได้นะเดี๋ยวน้องยืด ดึงด้วยใจเป็นกลาง ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก อย่าดึงแรงไป น้องอย่าขาดนะคะ ต้องคุยกับเขาด้วย อย่าขาดนะคะลูก ค่อยๆออกมานะคะ เดี๋ยวมามีจะ อ๋อ ตอนขนส่งต้องมีการแบบขูดขีดแน่เลยอ่ะ เนี่ยอย่าบาดเจ็บนะลูกนะอย่าลืมเรื่องราวที่ผ่านไม่เอานะเฮ้ยได้อยู่ มาโลโก้ต้องอยู่กับข้า คือถ้าชิ้นนี้มันไม่อยู่นะน้ำหวานต้องไปปริ้นใหม่ ความฝันจะเป็นจริงแล้วค่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะมันมีน้องติ่ง น้องติ่งออกมาให้ครบนะลูก น้องติ่ง หนูต้อง เราจะมาวัดสติ๊กเกอร์กันนะคะ วัดแบบพื้นบ้าน ตรงนี้เรียกว่าพื้น <laughs> สอนน้องๆที่อยากจะไปแต่งหอเองพวกวอลเปเปอร์นะคะ วอลเปเปอร์สติ๊กเกอร์ทั้งหลายนะคะเขาจะมีเป็น grid อยู่ข้างหลังนี้เห็นปะพื้นฐานเลยนะ คุณจะต้องวัดก่อนว่าความยาวแล้วก็หน้ากว้างอะเท่าไหร่ไอ้ยาวไม่เท่าไหร่นะ ถ้าหน้ากว้างพลาดนี่ก็คือลายมันจะ run ผิดเลยค่ะ ให้หน้ากว้างมันพอดีกับสิ่งที่คุณต้องการไปแปะนะคะ แล้วน้ำหวานก็จะใช้แบบพวก washi tape อะไรเงี้ยนะคะ แปะมุมเอาไว้ แล้วเราก็ดึงน้องมา ได้ถึงตรงนี้เราก็วัด ตรงข้างหลังเนี่ยเขาจะบอกว่ามันทั้งหมดกี่เซนแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ประคองด้านบนนะคะ อย่าให้มันตกลงมานะ แล้วเราก็ตั้งจิตภาวนาว่าข้างล่างจะไม่เบี้ยว <laughs> ทำไปเรื่อยๆค่อยๆดึงทีละนิดทีละนิด มือนี้ของน้ำหวานนะค่อยๆดึงตัวกระดาษชิ้นในไปเรื่อยๆนะ และอันนี้ก็เอานี้รูดๆไป ถ้าอันไหนมีฟองอากาศอยู่แบบเหมือนแบบรูดแรงๆแล้วมันยังไม่ได้อะไรเงี้ย ก็ค่อยแบบดึงปลาติกออก
ใครอยู่ในยุคต้องส่งใบงานที่ต้องเคลือบติ๊กเกอร์อะค่ะ ก็จะพอมี skill อันนี้อยู่บ้าง
So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one.
นี่สุดท้ายเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะดูแบบว่าสีเข้ากันกับตรงนี้ คิดว่าตัดจบตอนนี้ก่อนนะคะ เพราะมันมีอะไรจุกจิกต้องทำอีกเยอะเลย แต่ส่วนที่มันเกี่ยวข้องกับการแต่งร้านก็ทำครบแล้วนะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้นะคะ แล้วก็รวมไปถึง SNS ของร้าน All About Cocco สาขาพิษณุโลกด้วยนะคะ น้ำหวานจะลงทุกอย่างไว้ใน description box ค่ะแล้ววันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ God bless y'all.